โอเค เริ่มบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 9 เอ้ยไม่ใช่วันที่ 16 เดือน 9 2564 เราจะมาต่อกันกับครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปแล้ว ก็คือเรื่องของอะไรนะ การแยกตัวประกอบใช่ป่ะใช้ 2 สูตร สูตรไอ้ กำลังสองสมบูรณ์กับกำลังสองของผลต่างใช่ป่ะ ผลต่างกำลังสอง มาดูกันที่ข้อ 7 ข้อ 7 เนี่ยหลักการทำของเราคือทำยังไงจำได้เนาะคราวที่แล้วที่เราเรียนไปก็คือตรง 6 กับอันเนี้ยจดลงสมุดด้วยนะ 6 เนี่ยมันเกินออกมาใช่ป่ะเราต้องกำจัด 6 ก่อนโดยการหาร เอา 6 มาหาร ก็ลองโจทย์ก่อน x กำลัง2บวก 36x เขียนวันที่ไว้ด้วยเด้อแล้วก็เขียนแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่อะไรไว้ด้วย เท่ากับ เราก็มาดึงตัวร่วมออกดึง 6 ออกเลย อันนี้จะเหลือ x กำลัง2ก็คือหารออกทั้ง 2 ตัว บวกกับ 6x ลบกับเศษ8ส่วน6งงปะ ไม่งงเนาะ ทีนี้ไปต่อดึง 6 ออกมาเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น x กำลัง2บวก 2 หน้าหลัง 2 คือ 2 หน้าคือ x หลังคือเท่าไหร่ถึงจะได้ตัวเดิม เท่าไหร่เท่าไหร่2คูณอะไรได้6 2 3 6 ใช่ไหมแล้วเราก็เลยบวก3กำลัง2และลบ3กำลัง2เข้าไป เอ้ย3กำลัง2เข้าไป เสร็จปุ๊บก็ลบเศษ8ส่วน6วงเล็บปิดต่อมาเราต้องแยกมันตรงนี้จำได้เนาะแยกตรงที่เป็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยให้มันออก 6 ก็เลยกลับมาชิงชังเสร็จปุ๊บหมอนี่ก็กลายเป็น x บวก3ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ339ลบกับเศษ8ส่วน6อันไหม เท่ากับ6คูณกับวงเล็บเปิด x บวก3ทั้งหมดกำลัง2อันนี้ก็ ลบกัน9 6 54ลบกับเศษ8ส่วน6อันนี้ส่วน6แล้ว น้องสองนี้จะลบกันได้เป็น6คูณกับ x บวก3ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ80 54ลบ8ได้เท่าไหร่อ่ะเอ้ย54ลบ54ลบ8ได้เท่าไหร่8เป็น9 10 11 12 12ใส่2ทด1เป็น62 62ส่วน6ทีนี้มันตัดกันได้ไหมถ้าเราดูตรงนี้ก่อนตัดได้เอา2ก่อน2 3 6 2 1 2ได้31ส่วน2เท่ากับ6คูณกับวงเล็บเปิด x บวก3ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ31ส่วน2วงเล็บปิด ทีนี้ตัวนี้มันไม่เป็นกำลัง2สมบูรณ์มันไม่เป็นกำลัง2ถูกป่ะเราใส่ square root แล้วจับมันกำลัง2เข้าซะเลย เสร็จปุ๊บเราก็แยกเป็น2วงเล็บเหมือนเดิม ก็เป็น x บวก3ลบกับ square root 31ส่วน2กับ x บวก3บวกกับ square root 31ส่วน2ตามสูตรมันจำได้ไหม สูตรอันแรกที่เราต้องจำได้ก็คืออะไรสูตรแรกคือหน้ากำลังสอง บวกลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับวงเล็บเปิดหน้าบวกลบหลัง ทั้งหมดกำลังสองสูตรที่2ที่ต้องจำได้คือสูตรนี้เป็นกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังอ่ะจดลงสมุดเลย เสร็จแล้วบอก ทำไมดูเงียบๆจังเลยอ่ะ ยังมีชีวิตกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ หายไปจากโลกนี้แล้วค่ะ
มันง่วงอ่ะ
เฮ้ยออมพูดได้ไง เอ้ยรักก็ง่วงเหมือนกันครับ
จดไว้ยัง
แป๊บนึงค่ะ
จดแล้วครับจดแล้วจดแล้ว
จบแล้วครับ
ดีมากจารย์ดนัยจารย์ดนัยนานๆมาทีนี่คือคืนมากเลยบรรยากาศดีขึ้น
จบแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ตรงไหนอะ เป็นไรขำอะไร
มีใครยังไม่เสร็จป่ะ
ตลกอะไรเหรอ
ข้อ8มาดูกัน
เอ้า
ข้อ8เนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือเราดึงอะไรออกมา
เดี๋ยว
ดึงอะไรออกก่อนต้องดึงอะไรออกก่อน สังเกตดูตัวหน้าใช่ไหมเห็นแล้วเจอเนี่ย4ใช่ป่ะดึง4ออกมาจากทั้งวงเล็บเลยเราก็เอา4ไปหารทุกตัวเลยตัวนี้จะเหลือ x กำลัง2บวกกับ18ส่วน 4x บวกกับ10ส่วน4เราก็มาต่อเลยหน้ากำลัง2บวก2หน้าคือ x ใช่ไหมหลังคือเท่าไหร่18ต้องคูณอะไร9ถูกป่ะ9ส่วน4ถูกป่ะ2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลัง2ก็เป็นเศษ9ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ลบออก พอบวกมันเพิ่มแล้วก็ลบมันออกก็4กำลัง2แล้วบวกเศษ10ส่วน4เสร็จปุ๊บหนูต้องวงเล็บให้มันให้ตัวเองรู้ว่าตัวนี้คือตัวที่เราจะทำให้เป็นผลกำลังสองของไอ้กำลังสองสมบูรณ์4ก็จะมาของมันปกติเสร็จปุ๊บตัวหน้านี้ก็จะกลายเป็น วงเล็บให้มันชัดๆแล้วกันสีแดงจึ๊กๆนี่ก็จะเป็นหน้า บวกเห็นไหมดูเครื่องหมายจากตรงนี้บวกเศษ9ส่วน4วงเล็บปิดทั้งหมดกำลังสองตัวที่เหลือของเราก็คือ9กำลังสอง 9 9 81ส่วน4 46ต่อมาบวกกับเศษ1ส่วน10ผมจะทำส่วนให้มันเท่ากันเลยหนูก็เอา4คูณทั้งเศษและส่วนอันนี้ก็เป็น40ส่วนเท่าไหร่16ไปเลย หลังจากนั้นมา4ของเราก็จะได้มาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นวงเล็บปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเศษ9เอ้ย x บวก9ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2อันนี้ก็บวกกัน81ลบ81บวก40ได้เท่าไหร่ ก็คิดเลขไป81ลบ40ก็เหลือ41ส่วน16ทีนี้ตัวหลังเนี่ยมัน41เราก็รู้แหละว่ามันถอดรูทไม่ได้ถูกไหมเราก็จะติด square root ให้มันไว้แต่ตัวข้างล่างที่เป็น16มันสามารถถอดรูทได้เราก็จะเปลี่ยนมันอันนี้ก็จะเป็น x บวก9ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ square root 41ส่วนด้วย4และทั้งหมดกำลัง2เห็นไหมได้เป็นรูปหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2แล้วเราก็ทำอีหลอบเดิมเลยก็คือกระจายมันไปทั้ง2วงเล็บ x บวก9ส่วน4ลบกับ root 41ส่วน4คูณกับ x บวก9ส่วน4บวกกับ square root 41ส่วน4โอเคไหมก็จะได้คำตอบมาเป็น เท่านี้แหละเอาเท่านี้พอเอาแค่ถึงบรรทัดนี้ก็พอ ไม่ต้องทำมากกว่านี้เอาแค่นี้พออ่ะจดลงสมุดเลยจ้า อะไรนะ
อย่าไปเล่นมุกนี้กับคนอื่นนะครับ
พร้อมค่ะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกมันเป็นมุกหากินเลย
พร้อมส่งข้อ8มาให้ดูด้วยข้อ7ด้วย
อืม
อ้าวทำไมอ่ะเมื่อกี้จดแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ครูลบไปก่อนครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยดูเพื่อน
ไม่เป็นไรครับแคปทัน
ขอโทษ มาดูข้อ9กันข้อ9เนี่ยเราต้องดึงตัวร่วมออกเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวครูจะทำข้อ9แล้วให้หนูลองทำข้อ10ดูครูดึงตัวร่วมให้แล้วเดี๋ยวให้หนูแยกตัวประกอบแบบตามขั้นตอนที่ครูทำมันจะมี pattern แบบเดิมเป๊ะทุกอย่างเลยก็คือทำกำลังสองสมบูรณ์ก่อน
อาคิด รักเหงา
ดึงตัวร่วมก่อนทำกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ไปทำผลต่างกำลังสองไล่ไปทีละตัวเนาะดึงตัวร่วมก็ดึงลบ2ออกใช่ป่ะในข้อนี้พอลบ2ออกปุ๊บ x กำลังสองแน่นอนพอลบ2ออกถ้าลบเนี่ยมันถูกหารออกทั้ง3ตัวเนี้ย เครื่องหมายจะต้องกลับด้านจำได้เนาะมันจะเป็นลบ
ได้
x ส่วน2แล้วอันนี้ก็จะเป็นลบ7ส่วน2ต่อมาพอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บลบ2ของหนูก็จะอยู่ที่เดิมของมัน เสร็จปุ๊บหนูก็ต้องทำไปตัวหน้ากำลังสองเนี่ยอย่าลืมนะ x กำลังสองเป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง2คือ x หน้า2คือ2 x คือ x หน้าคือเอ้ยโทษ หน้า2หน้าหลัง2ถูกแล้ว2หน้าคือ x หลังคือเท่าไหร่ถึงจะได้เศษ1ส่วน2เหมือนเดิม ก็ต้องเป็นเศษ1ส่วนเท่าไหร่ ส่วน4ทันไหมพอหารปุ๊บจะกลับไปเป็นตัวเดิมเนี่ย เสร็จปุ๊บหนูก็บวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองที่หนูได้มาเมื่อกี้คือเศษ1ส่วน4ทั้งหมดกำลังสอง แล้วหนูก็ลบเศษ1ส่วน4ทั้งหมดกำลังสองออก แล้วก็ดึงลบเศษ7ส่วน2ลงมา เสร็จปั๊บเนี่ยหนูก็จะเห็นชัดแล้วว่าตรงนี้คือตัวที่หนูจะเอา หนูก็จะได้เป็นลบ2มาปุ๊บวงเล็บเปิด อันนี้ก็จะเป็นหน้า บวกหรือลบดูตรงนี้บอกแล้วลบหลังคือเศษ1ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2ลบ1ส่วน4 1ส่วน4มาก็เป็นเศษ1ส่วน16ลบเศษ7ส่วน2เศษ7ส่วน2ผมจะเปลี่ยนเลยแล้วกัน7ส่วน2เปลี่ยนเป็น1ส่วน16ต้องคูณเท่าไหร่2อะไรได้16ก็เป็น2 8 8 7 56ส่วน56พูด56แต่เขียน54สมอง7 8 56ส่วน16ปั๊บ เสร็จปุ๊บหนูก็ลบกัน ได้เป็นตัวนี้เป็นเหมือนเดิม นี้ลบกันเป็นลบ57ส่วน16 57เนี่ยแยกตัวประกอบได้ไหมผมไม่แน่ใจลองดูดิเอาอะไรหารได้มั่ง3ได้ไหม3 1 3 3 9 27ได้ไหมไม่แยกไม่ได้ ติด พอแยกไม่ได้เราก็ไม่ต้องแยกเราก็ใส่ square root ให้มันทั้ง2ตัวเนาะแต่ทีนี้พอจะใส่ square root ทั้ง2ตัวแน่นอน16มันถอด root ได้เป็น4ถูกปะ4 4 16เพราะนั้นผมก็จะลบ16ออก เปลี่ยนเป็น ทีช้าๆแล้วกัน ไปก่อนอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน ปั๊บ เป็นลบ2วงเล็บเปิดวงเล็บ x ลบ1ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2ลบกับ square root 57ส่วน4ทั้งหมดกำลัง2เท่านี้หนูจะได้กำลัง2 2ตัวแล้วใช้สูตรเหมือนเดิมหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2ได้เป็นหน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลัง ทีนี้เห็นส่วนมันเท่ากันใช่ไหมส่วนเท่ากันเราเลยจับเข้ามารวมกันได้เป็น x ลบ ไม่ได้มันจะยากแต่ไม่เป็นไรทำเถอะ1ส่วน1บวกรูท57ส่วน4กับอีกตัวหนึ่งคือ x ลบ1ลบ57 57ส่วน4เสร็จแล้วข้อนี้ข้อ9
วันหนึ่ง
แล้วนี้หนูหาเงินส่งตัวเองเรียนเหรอ เฮ้ยมันอัดวิดีโออยู่นะลงเสียงอะไรเกรงใจบ้าง
ขอโทษครับลืม
เดี๋ยวครูจะ
ลืม
ลง YouTube นะ
ลืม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 
ทีนี้ข้อนี้นะตัวร่วมที่หนูต้องดึงออกคือลบ1โอเคป่ะเพราะตัวข้างหน้า x เนี่ยมันมีลบ1อยู่ ครูจะดึงลบ1ให้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวขั้นตอนทำให้หนูลองทำแล้วส่งมาให้ครูดูในไลน์เนาะ ขอสัก3คนส่งมาแล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยโอเคป่ะ ลองทำดูทำด้วยดินสอก็ได้ถ้าไม่มั่นใจอ่ะดึงลบ1ออกมาก่อน
ใครพร้อมเสียสละส่งก่อนเลย
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น x กำลัง2เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นลบเท่าไหร่ 5x ถูกป่ะอันนี้ก็กลายเป็นบวก3แล้วก็ทำเหมือนเดิมหน้ากำลัง2 2หน้าหลังหลังกำลัง2 10 11 12แค่นี้ จดยังจดยัง คิดวนอยู่ ไรก็คิดวนอยู่
เช้าวันนี้ผัดเห็ดหน่อไม้ดอง หน่อไม้นี่เราดองเองนะครับ วันนี้ ที่มา
ค่ะ กำลังเปรี้ยวกำลังดีเลย ผัดวุ้นเส้น
อ้าว อย่าทำมันเล่นนะ
ไม่ได้ไปไหนหนูไม่ได้ไปไหนเลย
พอเห็นว่านิมนต์พระมาจะเปิดสำนักสงฆ์เลยเหรอ ใช่ทั้งหมดแล้วเรียกดีเนาะ เอาเดี๋ยวเข้ากรุงเทพก่อน ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากหน่อไม้เปรี้ยวนะ
ทำเองด้วยหนูดองเอง
เปรี้ยวพอเขาบีบมะนาวใส่ไป
หนูผัด
มะนาวต้องเป็นของสวนแห้งนะเปรี้ยวต้องเลย จากครัวแม่มาลา หน่อไม้เปรี้ยวครัวแม่มาลา
อันนี้หนูดองหน่อไม้เปรี้ยวเอง
อันนี้นะ
ใช่ ดองเองมันอาจจะเปรี้ยวมันอาจจะเปรี้ยวไปหน่อยนิดนึง
ถ้าไม่เปรี้ยวต้องเติมมะนาว ถ้าไม่ไก่ก็หมูถ้าไม่ปูมาแล้ว
อ่ะครูเฉลยแล้วนะ ก็จะเป็นไปตามนี้ก็คือเราก็ทำแบบขั้นตอนเดิมเลย ดึงตัวเริ่มลบหนึ่งออกมาก่อนเห็นไหมพอดึงเสร็จปุ๊บเครื่องหมายข้างในเปลี่ยนบวกจากลบเป็นบวกบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก เสร็จปุ๊บเราก็ทำเหมือนเดิมหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง สองหน้าก็คือ2กับ x หลังก็คือ5ส่วน2เพื่อที่จะคูณกับ2แล้วได้เป็น5เหมือนเดิมตัดกันเห็นไหมเหลือ5เหมือนเดิม เสร็จปุ๊บเราก็บวก5ส่วน2กำลัง2เข้าไปแล้วก็ลบ5ส่วน2กำลัง2แล้วก็บวก3เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำแบบเดิมตัวหน้าเนี้ยในวงเล็บข้างหน้าเนี่ยมันก็รวมเป็น กำลังสองสมบูรณ์แล้วก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองดูเครื่องหมายจากตรงนี้ นี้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 นี่นี่ มันเริ่มเบอร์พระว่ะ พอดูเครื่องหมายนั้นเสร็จปุ๊บ เนี่ยก็จะได้เป็นลบมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บข้างหลังนี่ก็เหมือนเดิม5กำลัง2เป็น25ส่วน4อันนี้ก็4คูณทั้งเศษและส่วนได้มา ลบกันได้ลบ13ลบ13ใส่ติดได้ square root ส่วน2เพราะว่า2มันกำลัง2ได้4 2ถอดไอ4ถอด root ได้แต่13ถอดไม่ได้ เสร็จปุ๊บก็เลยแยกเป็น2วงเล็บเหมือนเดิมแล้วก็จัดรูปให้สวยงามแค่นั้นแหละครับเสร็จแล้ว โอเคไหมข้อ10
แป๊บครับ
โอเคป่ะ ข้อ11ก็จะเป็น 11.10 x กำลัง2 17x บวก4ข้อ11นี้เราดึง10ออกข้อ11มันได้ยากกว่าหน่อยเป็น x กำลัง2บวก17ส่วน10 x ก่อนแล้วก็บวก4ส่วน10ต่อมาเราทำเหมือนเดิมหน้ากำลัง2 2หน้าหลังใช่ไหมหน้ากำลัง2คือ x กำลัง2บวก2หน้าหลัง2คือหน้าหลังคือ x เอ้ย2คือ2 x คือหน้าหลังคือเท่าไหร่ต้องคูณกันให้ได้เท่าเดิม แน่นอนมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่17ส่วนเท่าไหร่ ส่วน20ถูกป่ะมาตัดกันจะกลับเป็นตัวเดิมง่ายๆคือเอา2ไปหารตัวหลัง2ไปหารตัวเลขมันได้ก็จบแล้ว ได้ตัวหลังเราก็บวก17ส่วน20ลบกับ17ส่วน20อันนี้ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวก4ส่วน10ซึ่งตัวที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ถึงตัวนี้ ตัวนี้ก็จะติดไว้เป็นของมันปกติ10ก็ยังอยู่ที่เดิม เสร็จปุ๊บตัวหน้ากลายเป็นหน้าบวกลบดูตรงนี้บอกแล้วบวก หลังคือ17ส่วน20ทั้งหมดกำลัง2ลบ17กำลัง2 17คูณ17ได้เท่าไหร่17คูณ17 7 7 49ทับ4 7 1 7 8 9 10 11 7 1 9 8 1 1 8 9ส่วนด้วย20กำลัง2เป็น40แล้วก็บวกด้วยเราทำให้เป็น40ก็คูณ4เนาะ4 4 16ส่วนด้วย40เอ้ย400ดิ โทษ0ไปตัวหนึ่ง นี่วงเล็บปิด เท่ากับ10คูณกับตัวเดิม x บวก17ส่วน20ทั้งหมดกำลัง2ลบกันเหลือลบ129ส่วน400อย่างที่รู้กันข้างบนน่ะมันน่าจะถอดรูทไม่ได้เราดูแล้วอะ ลองดู3 4 12ได้3 4 13ถอดไม่ได้อยู่ดี ก็เป็น10อันนี้ก็เป็น x บวก17ส่วน20เราจะทำให้มันเป็นกำลัง2ถูกไหมก็ใส่ square root ข้างบน129ส่วนด้วย20กำลัง2อันนี้ก็เป็นกำลัง2ทั้งหมด เลข9เด้อ เสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะมาเป็นอันนี้กำลัง2โทษ เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ลบหลังหลังคือ square root 129ส่วน20คูณกับ x บวก17บวก square root 129ส่วน20แล้วก็จัดรูปมานิดหน่อยก็เป็น x บวก17ลบ root 129ทั้งหมดส่วนด้วย20กับเฮ้อบวกตวงลบตวงนี่หว่าโทษเอ้ยถูกแล้วนี่หว่า แล้วก็เป็น x บวก17 square root 12เอ้ย บวกพูดว่าบวกแต่ไม่เขียน บวก square root 129ส่วนด้วย20ก็จะเสร็จเรียบร้อยข้อ11จ้ะ
วีรพงษ์เสร็จแล้วครับ
ครับผม
เปียพรเสร็จแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วครับ
ครับ เสร็จหมดแล้วใช่ป่ะ จิรพรเสร็จยัง จิรพรฟูวงเสร็จหรือยังจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะขี้เกียจเปิดไมค์
โอเคจ้าพิมพ์มาก็ได้ทั้งนั้นนะจ้า อันดับต่อไปข้อสุดท้ายครูจะดึงตัวร่วมตัวแรกให้แล้วได้หนูไปทำเป็นการบ้านลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูโอเคไหมครับถ่ายรูปทั้งหมดเลยนะส่งในไลน์เนาะ ลบ 26x ลบ4ลอกโจทย์ไปก่อนเสร็จปุ๊บครูดึงลบ4ออกพอดึงลบ4ออกเสร็จปุ๊บข้างในก็จะเหลือ x กำลัง2เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก26ส่วน 4x แล้วก็เป็นลบ1โอเคครูจะทำให้แค่เท่านี้ ที่เหลือให้คุณนักเรียนไปทำมาลงสมุดแล้วส่งครูให้ครูดูว่าเข้าใจไหมถูกไหมโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ดีมาก
ครับผม
สำหรับวันนี้มันก็แค่นี้แหละแล้วเราส่งมาถ้าส่งวันนี้ครูจะให้5คะแนนโอเคไหมครับ
ครับผม
ดีมาก ถ้ายังไงสงสัยอะไรก็ถามครูในไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ผมถามหน่อยครับก่อนไป-1มาจากไหนเหรอครับ
ลบ1มาจากไหนเราเอาลบ4ไปหารทุกตัวเห็นป่ะลบ4ถ้าคูณกลับเข้าไปเนี่ย ถ้าคูณกลับเข้าไปจะเป็นลบ4คูณกลับเข้าไปจะเป็นลบ26ถ้าคูณกลับเข้าไปจะเป็นลบ4ต้องเป็นบวก1นี่โทษ เก่งมากเก่งมากดีมากที่สังเกต ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคแค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ชมรมคนชอบ